ช่องหนึ่งช่องสองน่าจะเป็นพวก ที่ไม่ได้จองมาแบบเรานะ ส่วน ช่องสาม ตรงนู้นน่าจะเป็นแบบประมาณว่าแบบจองผ่าน คือเข้าจองในแอปนะคะนี่นะคะพาไปดูบรรยากาศของน้ำตกเอราวัณนะ เดี๋ยวนี้การเข้าน้ำตกเอราวัณเนี่ยเขาจะมีให้เราโหลดแอป แล้วก็เสียค่าผ่านทางผ่านแอปนะคะแล้วก็ เซฟเอา คิว อาร์ code นะมาให้เจ้าหน้าที่ที่ด่านเขาดูนะคะแต่ถ้าเราไม่โหลดแอปก็มา เสียออนไลน์ตรงหน้าด่านได้นะคะแต่มันอาจจะเสียเวลานิดนึงนะ ก็ไม่นานนะประมาณสักหนึ่งนาทีก็เสร็จนะฮะ แล้วจากนั้นอ่ะพอเราเสีย ตังออนไลน์เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เราผ่านเข้ามาตรงใกล้ๆลานจอดรถนะฮะ ตรงนี้นะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอย สแกน คิว อาร์ code ที่เราชำระเงินเรียบร้อยแล้วก็คือเป็นตัวบัตรตัวตั๋วนะฮะ โอ้วันนี้เรามานะวันธรรมดานะคนเยอะมากนะฮะ
ทางเข้าน้ำตกต้องเดินผ่านศูนย์บริการนักท่องเที่ยวทางเดียวนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเข้าห้องน้ำนักศึกษา บริเวณลานจอดรถจะมีห้องน้ำนักศึกษาสำหรับศูนย์บริการนักท่องเที่ยว และก็ด้านบน ส่วนในบริเวณน้ำตก ห้องน้ำนักศึกษา จะมีอยู่บริเวณ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง จากชั้นสามถึงชั้นเจ็ดจะไม่มีห้องน้ำนักศึกษา
คนเดียวค่ะ
กี่คนพี่
สมาชิกนะฮะ แล้ว
นี่ถ้าไม่ติดลูกของเรื่องผมก็เดินไปแล้ว
นั่งรถกอล์ฟมานะคะเที่ยวละสามสิบบาทนะมาสามสิบแล้วก็กลับสามสิบบาทนะ จะเดินก็ได้นะแต่ไม่ไหวนะ แล้วก็มี เสื้อชูชีพให้เช่านะยี่สิบบาท สองชั่วโมงนะคะ ไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำถ้าไม่สวมชูชีพนะ คนเยอะมากนะ สำหรับคนที่เขาไม่อยากเดินนะเขาก็เอาแค่ตรงนี้ตรงนี้ก็โอเคแล้วนะ วันนี้เราจะพาเดินดูบรรยากาศของน้ำตกเอราวัณ เจ็ดชั้นนะฮะ ตรงนี้เป็นชั้นที่หนึ่งนะไหลคืนลัง ชั้นสองน้ำตกชั้นสองตรงขึ้นไปอีกสี่สิบเมตรนะฮะ ชั้นสองเลี้ยวขวานะยี่สิบเมตรส่วนชั้นสามตรงขึ้นไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราจะไปชั้นสองก่อนนะฮะ ตรงชั้นสองมีคนเล่นน้ำเยอะนะเพราะเป็นแอ่งน้ำขนาดกว้างใหญ่เลยนะ ตรงนี้เป็นจุดที่ระหว่างชั้นสองไปชั้นสามนะฮะ เราต้อง เสียค่ามัดจำขวดก่อนนะ ยี่สิบบาท แล้วก็ขากลับเราก็ เอาขวดมาให้เขาดูนะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะคืนเงินเรานะฮะ เนี่ย ระหว่างชั้น สองที่จะไปชั้นสามนะ จุดตรงนี้ใครทุกคนที่จะผ่านไปยัง ชั้นสามผ่านน้ำตกสี่อกนางผีเสื้อ ห้าเบื่อไม่ลงหกดงพฤกษาเจ็ดภูผาเอราวัณนะฮะใครจะไปทั้ง ตั้งแต่ชั้นสามถึงชั้นเจ็ดนะ จะต้องมาจำขวดน้ำก่อนนะ น้ำตกชั้นสามเดินไปอีกเก้าสิบเมตรนะ ชั้นสามนะคะ อกนางผีเสื้อเก้าสิบเมตร ยังไม่ถึงนะ ปึ๊บ นะ วิวเขา สะพานนะคะ ข้ามสะพานมานะคะ ณ จุดจุดนี้ ปุ๊บ ไปดูป้ายก่อนนะฮะ ชั้นสามไปตรงนี้นะ อีกห้าสิบเมตร ส่วนตรงนี้ชั้นสี่นะ สามร้อยเมตร ตรงนี้นะ เราพาไปดูชั้นสามก่อนนะฮะ นี่ขนาดเก้าสิบเมตรนะ เหงื่อยังตกได้ขนาดนี้นะ <laughs> ชั้นสี่ สามร้อยเมตรเนี่ย ผาน้ำตกนะฮะ ชื่อของชั้นสาม ชั้นสามก็ดูกว้างใหญ่นะฮะ ก็คนเล่นบริเวณชั้นสามเยอะอยู่นะฮะ จากชั้นสามเราจะไปดูที่ชั้นสี่นะ ชั้นสี่ระยะทางสามร้อยเมตรนะ จุดสามไปสี่นะคะ ก็จะเป็นจุดที่ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มผ่านเกินจุดนี้ไปนะ ถ้าเกินเสียค่าปรับ หนึ่งพัน บาทนะ เรามาวันที่ สิบสอง เมษายน ปี หกหก นะ มาถึงตั้งแต่ สิบโมงเช้านะ คนเยอะมาก รถเต็มเลยนะ รถเต็มลานเลยนะ ขนาดเราว่าเรามาเช้าแล้วนะ เราก็ค่อยๆไปนะฮะ ใช้แรงมากแล้วเหนื่อยนะ วันนี้ร้อนมากนะ เป็นอะไรที่ร้อนสุดๆนะฮะ ชันอยู่นะเนี่ย เนี่ยฮะ โอ้ย เฮ้ย เหนื่อย ไปต่อนะฮะ ร้อนมากนะฮะ พักเหนื่อยนะ
ถึงแล้วนะฮะ ชั้นสี่ นี่นะ ชื่อของเขาชั้นสี่อกนางผีเสื้อนะฮะ ตรงนี้ก็น่าเล่นนะ มันจะเหมือนมีสไลเดอร์ลงมานะ แต่ต้องใส่ชูชีพนะ ถ้าไม่ใส่ชูชีพเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ลงนะฮะ ระยะทางต่อไปชั้นห้านะ สี่ร้อยห้าสิบเมตร ระยะทางจากชั้นสี่ไปชั้นห้าเราว่าน่าจะไกลสุดแล้วแหละนะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราผ่านมาก็แค่ สี่ร้อย เมตรนะ อันนี้เป็น สี่ร้อยห้าสิบ เมตรเลยนะ เราอยู่ตรงน้ำตกชั้นสี่ จากสี่ไปห้า สี่ร้อยห้าสิบ เมตร จากห้าไปหก สามร้อย เมตร และจากหกไปเจ็ด สองร้อยห้าสิบ เมตรนะ ระยะทางก็ ไกลขึ้นนะ ป้ายเขาบอกไว้ว่าจากจุดหกไปจุดเจ็ด ระยะทางไปกลับก็ เอ้ย จุดสี่ไปจุดเจ็ดก็ประมาณ สอง กิโลนะ ใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงไปกลับนะ แต่เราว่าเราน่าจะเกินนะ เราพักบ่อยนะ
โห อึบ อึบ จากชั้นสี่ไปชั้นห้านะ ก็ระยะทางก็ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะฮะ เฮ้ย หอบได้นะเนี่ย มันหอบเพราะมันแดดด้วยนะฮะ เฮ้ย เนี่ยฮะ แดดเปรี้ยงเลยฮะ ก็สลับกับการ ขึ้นลงเขาไปแบบนี้นะ ระหว่างชั้น สี่ไปชั้นห้านะฮะ โอ้โห ชื่นใจ แต่เราไม่ได้เช่าชูชีพมานะ เพราะว่า แค่มาแต่ตัวก็เหนื่อยแล้วนะ นะ โอ้บรรยากาศดีมาก
ตรงนี้เหมือนจะมีจุดให้เล่นน้ำนะ เดี๋ยวเราจะแวะพักตรงนี้นะฮะ
ก็ เดี๋ยวเราจะไปต่อแล้วนะ พักได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะ แต่ตรงนี้ก็มีคือระหว่างทางก็มีคนแวะพักเยอะนะคะ ไม่วุ่นวายด้วยนะตรงนี้
ความโดดเด่นของน้ำตกเอราวัณนะคะ เราจะสังเกตเห็นนะว่าน้ำตกเอราวัณเขาจะมีสีเขียวนะคะ ก็เกิดจากเป็นหินปูนนะคะ หรือว่าแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ ที่ละลายอยู่ในน้ำเมื่อรวมตัวกันกับแร่ธาตุนะคะ แล้วก็เวลาที่ถูกต้องแสงแดด แสงแดดส่องลงมาน้ำก็จะดูดกลืนคลื่นแสงสีแดงไว้นะคะ แล้วก็เราก็จะมองเห็นตรงใต้หินปูนเป็นสีเขียว ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ น้ำตกชั้นห้า
น้ำตกชั้นห้านะคะ เบื่อไม่ลงค่ะ อย่างเงี้ย
Nee, maar dan kunnen we wel nog droog zitten in de auto. Niet leuk voor Joy anders.
ไปต่อนะฮะ ไหนๆก็มาแล้วเนาะ ทางเดินแบบนี้โอเคนะคะ ทางเดินแบบนี้เราถนัดนะฮะ แต่ถ้าเป็น ทางเดินบันไดแบบขึ้นบันไดชันๆอย่างเงี้ยไม่โอเคอะ มึนหัวนะแบบนั้น นะพามาดูใกล้ๆนะ ชั้นห้านะตรงนี้ แมลงหนอนปลอกน้ำ โอ้โห เนี่ย จะเป็น นั่งอยู่ตามซอกหินได้สบายเลยนะ เราไม่ได้เอาชูชีพมานะ นะ ก็ไม่ลงนะ ไปต่อนะฮะ ตรงนี้ก็ชั้น ชั้นหกอุ้ย ชั้นห้าดิ ชั้นห้าจะไปชั้นหกนะฮะ อืม
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่แล้วก็ เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นชาวต่างชาตินะ แล้วก็สังเกตดูนะคะ มีทั้งสวมรองเท้าแล้วก็ไม่สวมรองเท้า แต่เราว่าสวมรองเท้าดีกว่านะคะ
หนทางอีกยาวไกลฮะ เนี่ย ยังไม่เจอบันไดนะคะ เขาบอกกับเราว่า ไกลมากแล้วก็มีบันไดด้วย นั่นไง ค่อยๆปีนขึ้นไปนะ การเดินเที่ยวน้ำตกเอราวัณนะ ถ้าเหนื่อยก็พักนะ แล้วยิ่งมาในช่วงหน้าร้อนเมษานะ ไม่มีลมเลยนะ ดีที่ว่ายังมีต้นไม้นะ ก็ ปีนไปตามหินแบบนี้นะคะ เหนื่อย <laughs> พักก่อนนะฮะ เนี่ยทาง แมงอะไรไม่รู้ ไปต่อนะฮะ ทุลักทุเล ชั้นเจ็ดไปทางนี้นะคะ ส่วนนี้คือชั้นหกนะ เราจะไปดูชั้นหกก่อนนะคะ นะคะ โอ้โห บอกว่าขึ้นบันไดอีกนะ นี่ครับ อันนี้ถึงแล้ว นี่คือชั้นหก ดงพฤกษานะคะ สมชื่อเลยนะ ดงพฤกษา มีแต่ป่าไม้นะคะ ใครจะเดินขึ้นไปตามบันได อ๋อไม่มีบันไดสุดแล้วนะคะ ชั้นหก มีความโดดเด่นคือน้ำที่ไหลลงมาจะเป็นม่านน้ำไหลผ่านดงป่าไม้ นะ เนี่ยอันนี้เขาน่าจะ ขึ้นไปนะ แต่เราอาจจะไม่ต้องขึ้นนะฮะ ก็ลัดเลาะไปดูก่อนนะฮะ โอ้โห ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นบรรยากาศของน้ำตกชั้นหกนะฮะ แต่ว่าตรงจุดนี้เขาไม่มีใครเล่นน้ำนะ หรือว่าจะมีอยู่ชั้นบนเราไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงชั้นหกนะฮะ เราจะไปชั้นเจ็ดนะ ใกล้ถึงปลายทางแล้วนะครับ ชั้นเจ็ดนะ อึบ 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 อึบโอ้โห ขึ้นบันไดไปอีกนะ เราจะพักตรงนี้ก่อนนะ โอ้โห เฮ้ยตรงนี้น่าลงมาก โอ้โห นะบันได เฮ้ยยังมีอีกนะฮะ อึบ
ชั้นหกไปชั้นเจ็ดจะมีบันไดตลอดทางนะ ก็เดินขึ้นบันไดเรื่อยๆนะ
โอ้โห นี่ฮะบันไดที่ขึ้นมานะฮะ ถึงแล้วชั้นเจ็ดนะ เราคือผู้พิชิตน้ำตกเอราวัณนะฮะ คุณคือผู้พิชิตเจอป้ายแล้วฮะ ปิดเวลา สิบห้าครึ่งนะคะ น้ำตกชั้นเจ็ดเขาจะปิดเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะ ที่เราจะต้องเดินลงนะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่านะคะ นะ
ชื่อชั้นน้ำตกของเขานะคะ ภูผาเอราวัณนะ ตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายนะฮะ
ดูปลา
สวยมากฮะ ภูผาเอราวัณนะ มองขึ้นไปด้านบนเห็นยอดเขาแล้วก็น้ำตกไหลลงมานะฮะ คนเล่นน้อยนะชั้นนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเดินมาไกลนะ นะบรรยากาศดีมากนะ น่าเล่นนะ
นะคะสำหรับบรรยากาศของน้ำตกเอราวัณนะคะ กาญจนบุรีนะคะ ในวันที่ สิบสอง เดือนเมษายนปี หกหก นะคะ ร้อน ค่าเข้ามานะคะ เสียค่าเข้ามา เก้าสิบ บาท ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็ค่ารถกอล์ฟ สามสิบ บาทนะคะ แล้วก็ ก็คือรถกอล์ฟนี่จะมีไปกลับนะคะ ไปเที่ยวละ สามสิบ กลับก็ สามสิบ นะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ